ขู่เข็ญ ไม่เคยเห็นใจ ทั้งซักผ้า ล้างจานถูบ้านงานของเรา ศักรินทร์ดาวร้าย ต้องหมดลาย เพราะแม่งามคำ เพื่อนทั้งหลาย อย่าแวะเวียนมาเยี่ยมกันนะ วันนี้นะ ฉันไม่พร้อมรับแขกคนใด ชีวิตของศักรินทร์ดาวร้าย ต้องหมดลาย ความเป็นเสือเสียแล้วกะเรา ไม่ก่อนนั้น ช่างอาจหาญเสียเรา เดี๋ยวนี้เรา ต้องซักผ้าล้างจาน
แอบถ่ายศักรินทร์
ความ